พระสงฆ์จากโครงการบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ ตุลาคม ซึ่งดำเนินการโดยวัดของจังหวัดสระแก้วจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ รูปที่วัดเหล่าอ้อยค่ะในอำเภออรัญประเทศนะคะได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อจะช่วยเหลือเด็กชายพงศกรดีลันหรือว่าน้องกัสอายุ สิบสอง ปีแห่งบ้านโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหลังจากที่น้องนั้นป่วยด้วยอาการปวดท้องต้องผ่าตัดไส้ติ่งจนพบว่าลุกลามเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็หัวใจโตด้วยนะคะครอบครัวก็มีฐานะที่ยากจนต้องอาศัยป่าช้าเก่าปลูกเป็นกระท่อมมุงด้วยหลังคาสังกะสีเก่าอยู่ชั่วคราวในปัจจุบันนี้นี่แหละค่ะคือสภาพของบ้านน้องกัสนะคะ เจ้าอาวาสวัดเหล่าอ้อยพระสิริวุฒิเมธีพร้อมกับรองเจ้าคณะจังหวัดสระแก้วพอได้รับทราบข้อมูลจากคุณพ่อซึ่งคุณพ่อนั้นก็เข้าบวชในพิธีนี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นพระประจวบดีลันอายุสี่สิบหกปีคุณพ่อบอกว่าหลังจากที่ได้ร่วมบรรพชาอุปสมบทก็ได้ปรึกษากับคณะสงฆ์แล้วก็ได้รับฉันทามติให้เข้าช่วยเหลือจนสามารถเก็บเงินร่วมกันบริจาคได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมามอบให้กับครอบครัวของเด็กชายกัส พระประจวบดีลันคุณพ่อบอกว่ารู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณผู้ใจบุญที่เข้ามาช่วยต่อชีวิตให้กับลูกชายเพราะว่าการพาลูกไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าในอำเภอโคกสูงแต่ละเดือนไม่มีเงินติดตัวไปเลยค่ะหลังจากได้ไปวางดอกไม้จันทร์ที่พระเมรุมาตรจำลองที่จังหวัดก็ได้อธิษฐานว่าขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับลูกชายขอให้หายจากโรคแล้วก็มีชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปอีกครั้ง ตอนนี้ท่านใดนะคะที่อยากจะช่วยเหลือน้องกัสหรือว่าเด็กชายพงศกรดีลันเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาตัวสามารถบริจาคโดยตรงได้เลยที่เลขที่บัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส สาขาตาพระยาชื่อบัญชีนายประจวบดีลันเลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้แล้วนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือว่าที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ค่ะคุณผู้ชมถ้าจดไม่ทันก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพหน้าจอณขณะนี้เอาไว้ได้ค่ะ